ตเตอรี่เมื่อกี้ถูกไหมลูก ถูกไหม
G
ถูก ถูกจริงๆใช่ไหมเนี่ย ถูกจริงๆใช่ไหม ฮะ ถูกใช่ไหมลูก รางวัลที่หนึ่งหรือเปล่า ฮะ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
G A J G J J W G A E I J I D J J A G A D J W G O E A D C
โอเค บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายกล้องก่อน
J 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 A G A J G A D J G A E I J G.